สวัสดีครับวันนี้ผม ก็ว่างๆนะครับมารื้อดูว่าไฟตัดหมอกนะมันทำไมไม่ติดนะครับนี่ สาเหตุ นะครับจริงๆดูผิวเผินมันก็ไม่มีอะไรนะ มันก็ไม่มีอะไรนะครับผม มันก็ปกติทุกอย่างอันนี้เป็นผลพลอยได้นะ หลอดไฟเลี้ยวขาด นี่ พอแกะออกมาดูเนี่ยนะครับ สภาพ เป็นสนิมแบบนี้เลย ที่แรกผมก็ไล่ฟิวส์นะครับตัวนี้แล้วก็รีเลย์ตัวไหนนะครับ แล้วมาเจอไอ้รีเลย์ตัวเนี้ยรีเลย์ไฟตัดหมอกตัวเนี้ย มัน นะครับเสีย น่าจะตอนที่ผมเอาน้ำล้างเครื่องนะมันเข้าไอ้ฟิวส์พวกเนี้ยก็ใครที่ ล้างเครื่องก็ต้องระมัดระวังพวกกล่องไฟพวกฟิวส์พวกนี้ด้วยนะครับเนี่ยพวกกล่องไฟหลักนะครับแล้วก็กล่องไฟตัวนี้แบตนะครับ ฟิวส์ตัวนี้มันอยู่ข้างแบตนะ นะครับผมมันก็ น้ำเข้าเรียบร้อย เป็นสนิมนะครับผม โอเคครับประมาณนี้นะครับวันว่างๆของผมหรือ รถ ดีแม็ก เก่านะครับผม ก็ประมาณนี้สรุปคือรีเลย์ตัวนี้ สนิมกิน ครับผม